นี่มึงทำเวรภาษาอะไรวะกวาดยังไม่สะอาดเลยมึงดูดิเนี่ยข้างๆก็สะอาดไม่สะอาดใบไม้เต็มไปหมดเลย
ข้างไม่ใช่เวรพวกหนูเนี่ยอาจารย์
แล้วมึงทำแทนเขาหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกไม่ได้
น้ำใจอะมีไหม
เรียนเลยข้ามเนี้ยแต่เช้าเลยพี่ก็เพิ่งด่ากูไป
ก็น่าเบื่อ
เออทำเวรไม่ทำแต่ทำไอคนที่มันก็ไม่ทำ
น้ำ
คนที่จะมากี่คนนะเพื่อนก็จะมาหรือเปล่าแย่เลย
อาจารย์ยังไม่มาเลย
อ้าวเรียกมาได้แล้ว เอาหนังสือมา คุยอะไรกัน แต่หนังสือเธอล่ะ
มันบ้างค่ะ
มึงจะเก็บไว้ให้แม่มึงเรียนที่บ้านหรือไงไม่เอาหนังสือมา ฮะไปเอาไปหน้าห้อง มึงดูไว้นี่คือบทเรียนของเด็กที่ไม่เอาหนังสือมา
จ้าเกินไปหรอครับเรื่องไม่แค่ลืมเอาหนังสือมาเอง
ก็มันเสือกลืมเอง พวกมึงนี่น่ารำคาญว่ะ
อาจารย์ก็ว่ากันก่อนก็ได้
ไปเข้าไปนั่งที่
อยากดูโค้ดอะ
เอานี่ แล้วมึงก็ไปทำงานหน้าเจ็ดสิบเก้าด้วยจดมาทั้งหน้าห้ามย่อ ส่งพรุ่งนี้ แค่นี้แหละไม่อยากสอนแล้ว
ไม่รู้มันนี้ของนี้หมดเลย
ไม่ได้ไม่
โอ้ยเยอะมากแล้วส่งพรุ่งนี้อ่ะแล้ว
เอ้ยเงียบๆดิ จะหมดเวลาแล้วเอาหนังสือมาคืนด้วย แล้วพรุ่งนี้มึงอย่าลืมทำการบ้านนะไม่งั้นมึงโดนแน่
เรียนความรู้
อ๋อ
วันนี้นะครับนักเรียนเราจะมาเรียนกันเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ นักเรียนเปิดในหน้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ประเด็นปัญหาแรกเลยนะครับคือปัญหาเด็กและเยาวชนครับ ก็คือ เด็กและเยาวชนนะครับ ในสมัยนี้ครับเริ่มมีพรบคุ้มครองเด็กนะครับ และ มีการ ละเมิดสิทธิเด็กและเยาวชนยังคงเกิดขึ้นอยู่ครับเช่นการใช้แรงงานเด็กครับการทำร้ายนักเรียนหรือว่าลูกครูนักเรียนนะครับ
อาจารย์แล้วถ้าสมมติอาจารย์แบบถ้าเล่นแบบ ลงโทษนักเรียนต่างๆที่เป็นปัญหา
อันนี้คือว่าเป็นปัญหาครับนักเรียนถ้าเจอก็สามารถแจ้งครูนะครับหรือผอได้เลยครับ ขอที่ก่อนครับใครที่เป็นอย่างแรกจะเข้ามาตอบ
เรียนความเคารพ สวัสดีค่ะ กูทำอะไรเสร็จยัง
เออทำแล้ว
ยังไม่ได้ทำเลย
ทำเสร็จแล้ว
คือกูไม่ได้นอนเลย
นอนยังไม่ได้นอนเลยขอบตาดำวันนี้โอ้โหแค่ไม่ทันรถตอนเช้าอะโคตรรีบอะตื่นก็สาย
เมื่อคืนเราเผลอหลับอะเราเลยไม่ได้ทำ
จะโดนอาจารย์
เงียบ อ่ะเอาการบ้านมาส่ง
อ่ะแล้วค่ะเนี่ย
แล้วทำไมสมุดการบ้านไม่ครบใครไม่ได้เอามาส่ง
หนูค่ะ
แล้วทำไมไม่เอามาส่งเมื่อวานมึงก็หนังสือมึงก็ไม่เอามา วันนี้การบ้านมึงก็ไม่ทำอีก แล้วตอนเย็นไปพบครูที่ห้องพักครูด้วย
เอ้ยแอม มึงต้องไปหาอาจารย์เขาไม่ใช่เหรอวะ
เออใช่ลืมเลยอ่ะนั้นเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์ก่อนนะ
เฮ้ยกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวกูเพื่อนกูห่วงอ่ะไป กลับบ้านนะ
รอตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปคนเดียว
ต่อมึงกูกูเห็นหมดแล้วกูถ่ายคลิปไว้ฟ้องอาจารย์ด้วย เอาอาจารย์เจอพอดีเลยมึงมีคลิปให้ดู อาจารย์ดูบ้างดูไหม โอเคอาจารย์
โอเคเข้าใจแล้ว
อาจารย์เรียกหนูมาพบอาจารย์มีอะไรหรือเปล่า
ทำไมมึงไม่ทำการบ้านวะ เมื่อวานหนังสือมึงก็ไม่ได้เอามามึงอยากจะเรียนจริงไหมเนี่ย
อยากค่ะ
นักเรียนเฮงซวยหายเลยว่ะ
โอ๊ย อาจารย์อย่าอาจารย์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 
ครูแม็กครูทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ก็เด็กมันไม่ฟังตามที่ผมสั่งไง
แต่มันคือสิทธิเด็กนะ
ผมไม่สนหรอกผมเป็นครูถ้ามันไม่ทำตามที่ผมสั่งผมก็ต้องลงโทษ
แต่ครูก็ไม่ควรทำรุนแรงขนาดนี้
ผมไม่สนใจหรอกเพราะมันเป็นหน้าที่ของผม